สวัสดีครับผมนายรวิพันธ์คำพุทธครับอยู่องค์การสุรากรมสรรพสามิตครับชื่อบริษัทครับเพื่อนกันขนส่งครับเพื่อใช้หน่วยขนส่ง10 ล้อผมแล้วก็ใช้คนขับ2 คนจำรถ2 คนนะครับก็ด้านหลังจะเป็นสีส้มด้านข้างก็จะติดของเหลวไวไฟรองเป็น 6.1 แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมครับแล้วก็เป็นตาเล็ดติดป้ายนี้ติดซ้ายขวาข้างหลังครับกำกับการขนส่งเป็นลายลักษณ์อักษรทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาพม่าครับแล้วก็มี ADR แล้วบัตรประชาชนพาสปอร์ตใบขับขี่แล้วก็อุปกรณ์ประจำรถนะครับก็จะมีถังดับเพลิง2 ถังแล้วก็กรวยหัวล้อของเหลวไวไฟก็จะมีพลั่วป๋องแล้วก็แผ่นยางอุปกรณ์ของพนักงานขับรถก็จะมีเสื้อสะท้อนแสง2 ตัว ถุงมือ2 ชุดแว่นตา2 ชุดยาล้างตา2 ขวดไฟฉาย
ได้รับมอบหมายภารกิจให้ขนส่งสารเคมีชนิดที่ 9 ครับเป็นสารที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะครับโดยใช้รถขนส่งที่เป็นเทรลเลอร์หางพื้นเรียบนะครับเพราะสินค้าเป็นสินค้าที่ยกขึ้นลงได้นะครับขนส่งจากชลบุรีไปท่าเรือนะครับท่าเรือแหลมฉบังนะครับก็ ทำการยกขึ้นหางแล้วก็ติดป้ายเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมทั้ง 4 ด้านนะครับสารที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ป้ายสีส้มด้านหน้าด้านหลังป้ายบอก UN number ทั้ง 4 ด้านนะครับเอกสารที่ต้องนำขนก็มีใบครับใบกำกับขนส่งสินค้าอันตรายเอกสารบ่งชี้ลายลักษณ์อักษรและใบ AGR เอกสารที่ยืนยันตัวตนเช่นใบขับขี่หรือบัตรประชาชนก็ได้อุปกรณ์ประจำรถมีขอนถังดับเพลิงกิโล2ใบนะครับน้ำยาล้างตาแล้วก็กรวยอุปกรณ์สำหรับบุคคลนะครับมีแว่นตามีเสื้อไฟฉายที่กัน ระเบิดได้นะครับแล้วก็ถุงมือ ณรงค์บุญเมฆนะครับมาจากสหออยมาอบรม2 วันก็ได้ความรู้ขึ้นมากถึงจะอาจจะจำหรือว่าต้องจดจำไม่ได้มากแต่ก็มีความรู้มากแล้วก็มีความประทับใจกับอาจารย์ทั้งทุกท่านนะครับก็มีคำแนะนำมีวิธีการอบรมแล้วก็อธิบายได้เข้าใจแล้วก็จะนำไปปฏิบัตินะครับก็ขอให้เก็บความรู้ความสามารถเอาไปใช้ในวันสอบแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สังกัดโชคชัยพัฒนาออยส่วนผมเองก็อยู่แต่รถบรรทุกวัสดุไฟกับน้ำมันอย่างเดียวเราไม่รู้จักพวกสารเคมีหรือบรรจุภัณฑ์อะไรพวกนั้นอันนี้ก็เรามาอบรมก็เจอเพื่อนๆเยอะแยะเราจะได้ความรู้จากพวกวัตถุไวไฟพวกบรรจุภัณฑ์สารเคมีต่างๆเราก็ได้ความรู้เยอะเราก็ต้องใช้ตรงจุดนี้ที่เราความรู้ด้าน2วันนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา แต่ก่อนเราก็ไม่เคยรู้ว่าพวกสารเคมีอะไรอะไรเป็นยังไงบ้างตัวเลขเป็นยังไงแต่วันนี้เรามาเราก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่างเพิ่มเติมขอขอบคุณอาจารย์วันนี้ที่จะให้ความรู้พวกเราได้เยอะเลยทีนี้เราก็ไปวัดกันที่ขนส่งว่าเราจะผ่านไหมขอให้ทุกคนโชคดีไม่ต้องกลับมาอีกนะครับ
สวัสดีครับผมรวิพัฒน์คำพุทธจากองค์การสุรากรมสรรพสามิตครับของเอทานอลครับก็เหมือนได้ทบทวนครั้งหนึ่งของปีแล้วผมก็อบรมไปรอบแล้ว แล้วก็ปีนี้มาเหมือนทบทวนความรู้เพิ่มเติม จากที่เคยจำไม่ค่อยได้เรื่องอุปกรณ์ก็มีอะไรบ้างตอบไม่ได้ก็คือตอนนี้ก็ทบทวนขึ้นมาก็จำได้หมดแล้วครับ แล้วก็มีพวกป้ายหลาย ๆ อย่างที่แบบเราหลงลืมไปก็ได้ทวนกลับคืนมาก็ขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณทีมงานด้วยครับขอบคุณพี่ทุกคนก็ตอนสอบก็อ่านข้อสอบให้ถี่ถ้วนหน่อยครับทวนอีกรอบ
เพราะผมโดนมาแล้ว
แล้วค่อยตอบเพราะผมโดนมาแล้วครับครับ
คุณนะครับทุกคนจริงๆนะครับที่อยู่ด้วยกัน2วันแล้วก็ผมก็ยังมีว่าเห็นความมุ่งมั่นของทุกคนเนาะแล้วก็เห็นพัฒนาการแล้วผมคิดว่าทุกคนได้ความรู้นะครับกลับเอาไปใช้ในเรื่องของการทดสอบแน่นอนแล้วก็คาดหวังนะครับว่าทุกคนจะสอบผ่านแต่เหนือสิ่งอื่นใดที่ผมคาดหวังนะครับก็คือหนึ่งก็คือผมอยากให้ทุกคนปลอดภัยจริงๆนะครับอยากให้ทุกคนเอาความรู้เอาคำแนะนำนะครับมุมมองต่างๆที่ผมให้เอากลับไปใช้นะครับเพื่อทำให้ตัวเราปลอดภัยนะครับเมื่อตัวเราปลอดภัยเถ้าแก่ของเราหรือว่าบริษัทของเรามันก็จะปลอดภัยเนาะเมื่อบริษัทของเราปลอดภัยลูกค้านะครับคนที่เขาคาดหวังสินค้าจากเราเขาก็จะได้รับสินค้านะครับอย่างปลอดภัยเช่นกันเพราะฉะนั้นเมื่อสินค้าส่งถึงลูกค้าปลอดภัยคนที่ใช้รถคนที่ใช้ถนนนะครับชุมชนสังคมแล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆมันก็จะปลอดภัยทั้งหมดเพราะฉะนั้นคาดหวังนะครับว่าทุกคนจะปลอดภัยแล้วก็เดินทางนะครับกลับบ้านนะครับในทุกๆเที่ยวในทุกๆวันนะเป็นไปด้วยความปลอดภัยนะครับว่าทุกคนจะกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยทุกวันนะครับสวัสดีโชคดีแล้วกันนะครับขอบคุณครับ